วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เรื่องการสร้างสื่อมัลติมีเดียในรูปแบบห้องเรียนออนไลน์เพื่อการเรียนการสอน วิชาการสร้างภาพเคลื่อนไหวในรูปแบบ INSTA MODEL โดยนายศุภชัย ผูกเกษร ตำแหน่งครู โรงเรียนวีรวัฒน์โยธิน การศึกษาเป็นหัวใจหลักของการพัฒนาคนและพัฒนาประเทศ การจัดการศึกษาที่เหมาะสม สอดคล้องกับสภาพบริบท และตรงตามความต้องการของผู้เรียน จะช่วยสร้างจุดเริ่มต้นความเป็นตัวตนของผู้เรียน ซึ่งจะส่งผลให้เกิดการเรียนรู้เต็มศักยภาพ และกระตุ้นให้เกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิตของผู้เรียน เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 การศึกษาของนักเรียนโรงเรียนวีรวัฒน์โยธิน จึงปรับตัวเข้าสู่การเรียนรู้ในยุค New Normal กล่าวคือ ครูและนักเรียนโรงเรียนวีรวัฒน์โยธิน มีการปรับรูปแบบการเรียนรู้ตามความเหมาะสม ทั้งแบบออนไลน์และแบบออนไซต์ โดยอาศัยการผสมผสานตามความเหมาะสมกับสถานการณ์ในช่วงที่ผ่านมา ถึงแม้ในปัจจุบันโรงเรียนวีรวัฒน์โยธิน จะเข้าสู่การเรียนแบบออนไซต์เต็มรูปแบบ แต่การเรียนการสอนผ่านระบบออนไลน์ ก็ยังมีความสำคัญ และสามารถตอบสนองความต้องการของผู้เรียน ในการที่ผู้เรียนจะเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลาตามความสะดวกของผู้เรียน นอกจากนี้ยังสามารถแก้ปัญหาในการเรียนรู้ของนักเรียนได้ อาทิเช่น การที่นักเรียนขาด ลา หรือไม่มาเรียน หรือนักเรียนต้องไปทำกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน ส่งผลให้นักเรียนไม่สามารถมาเรียนในเนื้อหาต่างๆได้ทัน ด้วยเหตุนี้ครูผู้สอนจึงแก้ปัญหาด้วยการสร้างสื่อนวัตกรรมมัลติมีเดียในรูปแบบออนไลน์ ในวิชาการสร้างภาพเคลื่อนไหว โดยได้นำเอารูปแบบการจัดการเรียนการสอนในศตวรรษที่ 21 ที่เรียกว่า INSTA MODEL มาใช้โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างสื่อมัลติมีเดียในรูปแบบห้องเรียนออนไลน์เพื่อการเรียนการสอน วิชาการสร้างภาพเคลื่อนไหวในรูปแบบ INSTA MODEL ให้เป็นช่องทางเพิ่มเติมให้นักเรียนได้เลือกเรียนรู้ นอกจากการเรียนรู้ในห้องเรียน ซึ่งมีเป้าหมายคือผู้เรียนวิชาการสร้างภาพเคลื่อนไหวทุกคน มีสื่อมัลติมีเดียในรูปแบบห้องเรียนออนไลน์ เพื่อการเรียนการสอน วิชาการสร้างภาพเคลื่อนไหวในรูปแบบ INSTA MODEL และสามารถแก้ปัญหาการเรียนไม่ทันเพื่อน และสามารถทำให้นักเรียนเรียนรู้วิชาการสร้างภาพเคลื่อนไหวได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น มีกระบวนการออกแบบและพัฒนาสื่อ คือได้สำรวจปัญหาจากสภาพปัญหาและความต้องการในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของผู้เรียน จากนั้นศึกษารูปแบบสื่อมัลติมีเดียในรูปแบบห้องเรียนออนไลน์ และแนวทางการจัดการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับปัญหา และได้เลือกรูปแบบการสอนแบบ INSTA MODEL มาปรับใช้ ซึ่งมีองค์ประกอบ 5 ส่วนคือ International Content I ครูผู้สอน เตรียมเนื้อหาสื่อการเรียนการสอน เครื่องมือต่างๆ ไว้ที่ห้องเรียนออนไลน์ Network N ผู้เรียนเข้าถึงข้อมูลในอินเทอร์เน็ต System Thinking S ผู้เรียนสามารถเรียนรู้จากครูผู้สอนสร้างขึ้น และสามารถเกิดกระบวนการคิดอย่างเป็นระบบ Teamwork T ผู้เรียนและครูผู้สอนร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในห้องเรียนออนไลน์ และ Action and Check A ผู้เรียนลงมือทำชิ้นงานแบบอิสระตามรูปแบบที่ตนเองสนใจ โดยนำองค์ความรู้จากการเข้าเรียน โดยมีครูติดตาม ตรวจสอบ วัดและประเมินผล จากนั้นครูผู้สอนได้สร้างสื่อมัลติมีเดีย ในรูปแบบห้องเรียนออนไลน์ โดยอาศัย Google Education ในการสร้างห้องเรียนออนไลน์ และเอกสารทางการเรียนรู้ ซึ่งประกอบด้วย ข้อความ รูปภาพ เสียง คลิปวิดีโอ ทั้งจากแหล่งความรู้ต่างๆ ที่ถูกผลิตขึ้นไว้แล้ว และคลิปความรู้ที่ครูผู้สอนได้ผลิตเอง ผ่าน YouTube นำมาประกอบเป็นเนื้อหาการเรียนรู้ ที่ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง และมีช่องให้ปรึกษาสอบถามข้อสงสัย ปัญหาจากการเรียน ผ่านกลุ่มห้องเรียนออนไลน์ เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้ไประยะหนึ่ง จะมีการประเมินสื่อนวัตกรรม และพัฒนาปรับปรุงเป็นระยะ เพื่อให้สอดคล้องเหมาะสมกับเนื้อหา และความต้องการของผู้เรียน ซึ่งผลจากการผลิตสื่อมัลติมีเดียในรูปแบบห้องเรียนออนไลน์ เพื่อการเรียนการสอน วิชาการสร้างภาพเคลื่อนไหวในรูปแบบ INSTA MODEL ส่งผลให้นักเรียนเกิดความพึงพอใจ ในรูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย ช่วยแก้ปัญหาการเรียนรู้ที่เกิดจากการเรียนรู้ไม่ทันกัน และช่วยพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน จากการที่นักเรียนได้มีช่องทางในการทบทวนเนื้อหาความรู้แบบออนไลน์